ก็จะมารีวิว อุปกรณ์สำหรับจับ กล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็พร้อมอุปกรณ์ไฟส่องสว่างนะฮะ ก็จะเป็นที่ เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยครับ ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับ จับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ใช้สำหรับ ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปภาพนิ่งอะไร ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ตัวไฟส่องสว่าง สามารถ ปรับโค้งงอได้ตาม ความพอใจนะครับ สายไฟก็เป็นหัว USB แบบนี้นะครับ ก็สามารถเสียบกับปลั๊กพ่วงแบบนี้ได้เลย แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ครับ ตัวหลอดไฟก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ครับ จะเป็นไฟลักษณะเป็นกลมๆแบบนี้นะฮะ ก็สำหรับ หน้าปัดควบคุม ไฟของเจ้าตัวอุปกรณ์นี้นะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด ครับปุ่มลดแสง ปุ่มเปลี่ยนโหมดของสีไฟนะครับ แล้วก็ปุ่ม เพิ่มแสงสว่างของตัวหลอดไฟนะครับ จะมาลองเปิดเปลี่ยนโหมดแสงสว่างนะครับ อันนี้จะเป็นสีออกสี ฟ้าๆนะครับ อันนี้จะเป็นสีส้มครับ แล้วก็มีสีขาวนะครับ มี3สีครับ เดี๋ยวจะมาลอง เพิ่มลดแสงสว่างดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด ปุ่มบวกเพื่อเพิ่มแสงสว่างนะครับ อันนี้คือแสงสว่าง เต็มที่แล้วครับ คือสว่างที่สุดนะ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา กดลดแสงสว่างดูนะครับ ทีละสเต็ปนะครับ ก็จะปรับ เพิ่มลดแสงสว่างได้ อันนี้คือสุดแล้วนะครับ ครับ อันนี้ผมก็ลองเอาหาหนังสือสวดมนต์มาวางดูนะครับ เพื่อดูว่า ตัว ไฟส่องสว่างนะครับ มีแสงสว่างที่เพียงพอหรือเปล่านะครับ ก็ สำหรับผมก็คือ พอใช้ได้นะครับ ก็ พอเห็นตัวหนังสืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟในห้องนะครับ อันนี้ผมลองปิดไฟในห้องแล้วนะครับ ก็อาจจะมืดหมดเลย แล้วก็ ยังเปิดไฟ ตัวนี้อยู่นะครับ ก็ ยังพอใช้อ่านหนังสืออะไรแบบนี้ได้ครับ ก็ เหมาะสำหรับ ติดที่โต๊ะทำงาน แล้วก็ใช้ได้สารพัดประโยชน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดู อ่านหนังสือตอนกลางคืนหรือว่า ใช้ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งอะไรเงี้ย หรือว่าเวลาคุยโทรศัพท์แล้วก็ไม่อยาก ถือ วิดีโอคอลไว้นะครับ ก็เอามา ติดไว้ที่ขาจับโทรศัพท์ตัวนี้ได้นะครับ
สำหรับตัวขาตั้งนะครับ ก็จะเป็นตัวหนีบ ที่ใช้สำหรับหนีบขอบโต๊ะนะครับ ของผมก็คือจะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ
อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมได้มาจากเว็บ Shopee ครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ สั่งซื้อนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้าไปกด สั่งซื้อในลิงก์ที่ผมแนบไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนขายเองนะครับ ก็ ผมซื้อมาใช้งานเองแล้วก็ ลองมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็สามารถ ไปสั่งซื้อโดยตรงกับทางร้านได้เลยนะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ